รอบรู้ซึ่งสักกายะ ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงสักกายะ สักกายะสมุทัย สักกายะนิโรธ และสักกายะนิโรธคามินีปฏิปทา แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ภิกขุทั้งหลาย ก็สักกายะเป็นอย่างไร สักกายะนั้น ควรจะกล่าวว่า คือ อุปทานขันธ์ห้า อุปทานขันธ์ห้าเป็นอย่างไร อุปทานขันธ์ห้านั้นได้แก่ อุปทานขันธ์คือรูป อุปทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสักกายะ ภิกขุทั้งหลาย ก็สักกายะสมุทัยเป็นอย่างไร สักกายะสมุทัยนั้นคือ ตัณหาอันนำให้เกิดในภพใหม่ ประกอบด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิน ทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ กล่าวคือ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่า สักกายะสมุทัย ภิกขุทั้งหลาย ก็สักกายะนิโรธเป็นอย่างไร สักกายะนิโรธ คือความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ ความสละทิ้ง ความสละคืน ความหลุดพ้น ความไม่อาลัย ซึ่งตัณหานั้น ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่า สักกายะนิโรธ ภิกขุทั้งหลาย ก็สักกายะนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นอย่างไร สักกายะนิโรธคามินีปฏิปทา คือ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8นี้ กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่า สักกายนิโรธคามินีปฏิปทา